ครับผมก็ ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมเลยนะฮะ วันนี้ผมจะ มา เปิดช่อง แนวใหม่นะฮะ ซึ่ง จะไว้รองรับการวาดรูปนะฮะ เพราะว่า ผมได้ปิดช่อง channel ช่องเก่าไปแล้วนะฮะ เพราะว่า ก็อย่างที่บอกไปใน live stream นะฮะ ใครไม่ดูก็ไปดูเลยนะฮะ ขี้เกียจพูดใหม่นะครับผม <laughs> ผมก็ขอบคุณมากๆแล้วผมที่เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะฮะที่ติดตามผมแล้วก็เป็นเพื่อนกับผมมาถึง มาเอย มาถึงทุกวันนี้นะฮะ มาถึงจนวันนี้ ผมรู้สึกดีใจมากครับผมที่ ทุกคนเป็นเพื่อนกับผมนะฮะ แล้วผมได้ทุกคนมาเป็นเพื่อนนี่ผมรู้สึก ซาบซึ้งใจมากๆนะฮะ นะครับผมก็อย่าลืมมากดติดตามไว้ก่อนนะฮะ เพื่อจะดูคลิป Speed Paint คลิปใหม่ๆล่าสุดนะฮะ ก็เป็นคลิปเอ่ออะไร คลิป จะมีคลิป Speed Paint แล้วก็คลิปสอน how to แล้วก็คลิป พาทัวร์งานคอสเพย์แล้วก็ คลิป รับคำท้าหรือ คิว แอนด์ เอ อะไรก็ประมาณนั้นครับครับผมก็ คลิป live stream ก็มีอยู่แล้วนะฮะ ไม่ต้องห่วงนะฮะ เอาไว้นานๆทีจะไลฟ์แล้วกันนะ เอาไว้ที่ผมพร้อมเมื่อไหร่แล้วผมจะกลับมานะฮะ ก็สองสามเดือนนะครับ ก็อาจจะสองเดือนก็กลับมาแล้วนะฮะเพราะว่า ผมจะอ่า หาสิ่งที่ตัวเองต้องการก่อนนะฮะ แล้วก็สิ่งที่ตัวเองทำแล้วมีความสุขแล้ว ทำไปแล้วแล้วรู้รู้สึกว่า รู้สึกว่าทำไปแล้วแล้วแล้วเรารู้สึกมีความหมายกับมันนะฮะ แล้ว เราจะ รู้สึกไงมีความสุขอ่ะพูดตรงๆนะฮะ เออ <laughs> คิดคิดไม่ออกนะฮะ โอเคผมผม ก็บ๊ายบายแล้วฮะผมก็อย่าลืมมากดกันด้วยนะฮะ กดไว้ก่อนนะฮะ โอเคบ๊ายบายครับผม